5 สมาคมเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย 6 สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 7 สมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย 8 สมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย 9 สมาคมยิงธนูแห่งประเทศไทย 9 สมาคมยิงธนูแห่งประเทศไทย 10 สมาคมยิงปืนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 11 สมาคมยิงเป้าบินแห่งประเทศไทย 12 สมาคมยูโดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 13 สมาคมแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 14 สมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย 15 สมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทย และ 16 สมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทย สำหรับการแข่งขันกีฬาเอเชียนบีชเกมครั้งที่ 3 ณ เมืองไฮหยาง สาธารณรัฐประชาชนจีน มีนักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาที่ได้รับเงินรางวัลจำนวน 88 คน จาก 8 สมาคมกีฬารวมเป็นเงินทั้งสิ้น 26,640,000 บาท ในการนี้จึงขอเรียนเชิญผู้แทนสมาคมกีฬารับมอบเงินรางวัลจากพระท่านนายกรัฐมนตรีดังนี้ 1. สมาคมกาบัดดี้แห่งประเทศไทยได้รับ 1 เหรียญเงินเป็นเงิน 900,000 บาท 2. สมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยได้รับ 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงเป็นเงิน 2,625,000 บาท 3. สมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยได้รับ 4 เหรียญทองเป็นเงิน 10,320,000 บาท 4. สมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยได้รับ 1 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงเป็นเงิน 6,720,000 บาท 5. สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้รับ 1 เหรียญทองเป็นเงิน 600,000 บาท 6. สมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยได้รับ 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงเป็นเงิน 675,000 บาท 7. สมาคมวูดบอลแห่งประเทศไทยได้รับ 4 เหรียญทอง 2 เหรียญเงินเป็นเงิน 5,400,000 บาท และ 8 สมาคมเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยได้รับ 1 เหรียญทองเป็นเงิน 300,000 บาท โอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรี และขอกราบเรียนเชิญท่านกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี คณะนักกีฬา เจ้าหน้าที่ และ ทางสมาคมทุกท่านนะคะรวมถึงผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้จัดการทีมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นดิฉันขอเป็นตัวแทนของในนามของรัฐบาลแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ถือโอกาสแสดงการยินดีต้อนรับแล้วก็แสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกท่าน ที่เป็นตัวแทนของประเทศเข้าไปร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 30 ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษและการแข่งขันกีฬาเอเชียนบีชเกมครั้งที่ 3 ที่เมืองไหหยางสาธารณรัฐประชาชนจีน แล้วก็ถือโอกาสนี้ในการที่ขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันในการสร้างผลการแข่งขันแล้วก็ถือว่าผลงานครั้งนี้เป็นเกียรติประวัติ ของนักกีฬาทีมชาติที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วที่สำคัญนำมาซึ่งความภูมิใจ ของพี่น้องชาวไทยทุกคนค่ะ และความสำเร็จของตัวแทนนักกีฬานี้ก็เป็นผลมาจาก นักกีฬาทุกท่านนั้นมีความมุ่งมั่นเสียสละ ทุ่มเท กำลังกายกำลังใจแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรรักษาวินัยในการที่จะฝึกซ้อมกีฬาอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ผู้ฝึกสอนก็ได้ ร่วมกันในการฝึกสอนอย่างใกล้ชิดซึ่งก็สอดคล้องกับสิ่งที่นโยบายของรัฐบาลที่อยากจะเห็นแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเป็น